วันนี้เป็นงานวัด เริ่มตั้งแต่ประมาณวันที่ 9 นะ เราไม่แน่ใจแต่ว่าสิ้นสุดวันที่ 25 ค่ะ 25 กุมภาถ้าใครที่ยังไม่มาหรือว่าอยู่บริเวณใกล้เคียงก็สามารถที่จะมาได้นะคะ ยังเหลืออีกหลายวัน นี่ค่ะ บรรยากาศโดยรอบนี่คือลานจอดรถนะคะ ประดับประดาไฟคืออลังการมาก เดี๋ยวถ้ายังไงเราเดินไปดูภายในบริเวณงานก่อนนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็ประมาณ1 ทุ่มนะคะ คนเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูภายในงาน ว่าจะเป็นยังไงบ้าง นานๆจะมางานวัดทีค่ะ ไม่ได้มางานวัดแบบว่าที่ยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้นานมากแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปเลย ตอนนี้นะคะ เราก็เดินเข้ามาถึงประตูวัดเชิงเขาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ด้านบนประดับประดาด้วยธงนะคะ สีเหลืองแล้วก็ธงชาติ ตอนนี้ผู้คนกำลังหลั่งไหลมากันเลยค่ะ ก็ประมาณ1 ทุ่มนะคะ ตอนที่เรามา ที่จอดรถคือใหญ่มาก ติดไฟแบบอลังการมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ด้านซ้ายมือ ด้านซ้ายมือนี่คืออะไรเอ่ย
ขาวนะคะ เพื่อรับดอกไม้ธูปเทียนทอง
อ๋อ
ไปกราบไหว้ขอพรสักการะรูปหล่อหลวงพ่อรวยด้านบนได้เลยค่ะ
อ้าวไหว้พระขอพรกันก่อนเด้อ คุณพ่อคุณแม่จ๋า
เดี๋ยวเราไป บูชาดอกไม้นะคะ แล้วก็ไปลอดโบสถ์ปิดทองขอพรหลวงพ่อค่ะ นี่ค่ะ ทางด้านนี้ค่ะดอกไม้ ตอนนี้เราก็บูชาดอกไม้ธูปเทียนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็เข้าไปด้านในนะคะ ลอดโบสถ์ปิดทองหลวงพ่อขอพรพระนะคะ นี่ค่ะ เราเข้ามาปิดทองนะคะ ลูกนิมิตแล้วก็พระสังกัจจายในด้านนี้นะคะ แล้วก็เดินรอบหลังพระสังกัจจายมา อ้อมเสาต้นนี้ค่ะ3 รอบแล้วก็ท่องตามหนังสือที่เขาให้มาตั้งแต่แรกนะคะ3 รอบท่องเสร็จแล้วก็ไป รับน้ำมนต์ด้านนอกนะคะ อันนี้ก็คือถือว่าเรามาไหว้พระแล้วก็ ลอดโบสถ์เรียบร้อยแล้ว ด้านนี้ค่ะ เรามารับน้ำมนต์ได้เลย เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างหน้านะคะว่ามีอะไร เมื่อสักครู่เราไปไหว้พระลอดโบสถ์มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทางด้านนี้ก็คืออะไรเอ่ย เทศกาลขึ้นเขาไหว้พระนะคะ ที่วัดเชิงเขาอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีค่ะ ตั้งแต่วันที่ 9 จนถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ วันนี้วันที่ 14 ที่เรามานะคะ วันนี้ศิลปินที่มาก็คือเน็กนฤพล วันที่ 15 วงข้าวเปลือก วันที่ 16 เออนุชา วันที่ 17 บิ๊กสุรินทร์บิ๊กสเลน แล้วก็วันที่ 18 นะคะ บาสสิทธิชัย วันที่ 19 บางนัดฟิวเจอร์ วันที่ 20 ก็จะเป็นปูพงศิษฐ์วันที่ 21 แดกค่ะ ร็อกไรเดอร์ วันที่ 22 กบแท็กซี่ วันที่ 23 บุ๊กสุภการ วันที่ 25 นะคะ จะเป็นสีเผือกคนด่านเกวียนค่ะ ก็คือศิลปินที่จะมาในงานก็คือประมาณนี้เลยนะคะ
หนัก
เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูในงานต่อ
เหลืองลงยา4 บาท
กองอำนวยการนะคะ ซื้อที่ดินถวายวัด
โอ้โห
แล้วก็มีบูชาวัตถุมงคลด้านนี้ค่ะ
โอ้โห
เอา4 บาทผ่านไป สาธุได้จนได้ มาทุกวันได้จนได้
ดวงดีจริง
ด้านนี้ก็จะมีช้างนะคะ
โอ้ยมือสั่นไปหมดเลยเอ้ย
เมื่อสักครู่เนี่ยจะเป็นช้างแสดงอยู่แต่เราไม่ได้เข้ามา เพราะว่าเราไปไหว้พระอยู่ค่ะ
ไหนคนไหนมากับคนไหน
เป็นคู่ไม่ธรรมดา
มากับคนไหน อ๋อคนนี้เหรอ
สาธุเอาได้ทั้งคู่เลยลงยายืนยันได้มีใบโมทนามีใบ
เราเดินมาด้านในแล้วนะคะ เดี๋ยวลองเดินตามขึ้นไปแล้วก็ขึ้นเขาไปไหว้พระค่ะ ต้องเดินขึ้นไปข้างบนก่อน เดินอีกแล้วค่ะยังไม่หายเกร็งเลย
สร้างบารมีของเรากันเข้าไว้ นะสะสมบุญสะสมบารมีสะสมทานความดีของเรากันเข้าไว้นะสะสมกันเข้าไว้นะคุณโยมนะขอพรเจ้าพ่อเจ้าแม่กันนะสร้างบุญสร้างบารมีนะสร้างทานบารมีกับวัดเชิงเขาแห่งนี้นะคุณโยมนะสะสม
ตอนนี้นะคะก็มีคนที่เดินขึ้นเยอะแล้วเหมือนกันค่ะ
แม่นี่มาหยิบมายก
ก็เดินขึ้นเขาไหว้พระ
อยู่ทางด้านนี้เดี๋ยวเอาไปขอพรนู่นจ้ะนะซุ้มเรือนไทยนะทางด้านในนะสำหรับญาติโยมที่ทำบุญด้วยนะ100 บาทวันนี้นะจะมีเหรียญนะมีเหรียญหลวงพ่อรวยนะให้ญาติโยมนะเอาไปบูชาที่บ้านนะเอาไปฝากลูกฝากหลาน
ที่ไหนได้ควรที่เข้ามา อนุโมทนา
ด้านนี้นะคะก็คือจะไปบูชาพระสังกัจจายค่ะ
อธิษฐานจิตอธิษฐานใจสักก่อนแล้วค่อยมาจุดธูปก็ได้โยม มาจุดธูปแล้วก็ดึงเอาแผ่นทองไป ดึงเอาแผ่นทองไปปิดหลวงพ่อ ขอพรหลวงพ่อเสียก่อนนะ เอาที่สบายเลยนะต่อนะมารับเอาแผ่นยันบูชาเอาแผ่นยันมหารวยเนี่ยของหลวงพ่อสังฆจายไปก่อนเอาไปติดบ้านติดเรือนเอาไปติดรถเอาไปติดอาคารร้านค้าไว้เนี่ย เราจะมีพลังงานพิเศษดึงดูดนะดึงดูดเอาโชคลาภ
บาทขอให้รวย20 ล้านคุณโยมนะ จ้าอีก100 บาทมาทางด้านนี้คุณโยมร่วมบุญแล้วจ้าพุทธมะน้ำเมตตาเพียงรวยร้อยล้านไปเลยคุณโยมนะจ้าวันนี้มาทำบุญให้กับรถจบให้ด้วยอีก20 บาทลูกสาวนี่แบงค์อยู่ตรงนี้ลูกเอาไปติดเลยลูกนะ จ้ามาแล้ว100 บาทมาทางด้านนี้คุณพี่นะพุทธมะน้ำเมตตาน้ำเมตตายะ เพียงรวยร้อยล้านนะพี่นะมาลูกเดี๋ยวหลวงพ่อว่า
เราเดินขึ้นเขามาแล้วนะคะด้านขวามือก็จะเป็นกองบุญหินอ่อนค่ะแผ่นละ 99 บาท
รวยแล้วรวยอีกแล้วคุณโยมมาตัวเล็กกว่านี้ติดมาเดี๋ยว
ติดรอบวิหารหลวงพ่อรวยปราสาทที่
นะโกโกตระสุญญาปัญญาตปัญญาพุทโธพุทธังพี่น้องสำราญพุทธาเพียงรวยอีก 70 ล้านไปเลยลูกนะ
โกค่ะ ก็ สามารถที่จะบูชาก้อนหินอ่อนด้านนั้นนะคะได้เลย แล้วเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปด้านบนต่อ
จ้าเอาคุณโยมบาทสองบาทใส่บาทด้วยกันคุณโยมนะจะได้ไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนรวยแล้วรวยอีกสาธุอีก20 บาทขอให้รวย20 ล้านนะคุณโยมนะวันนี้ทำบุญให้พบแต่สิ่งดีๆสร้างบารมีแล้วขอให้รวยนะเอาคุณพี่ทำบุญด้วยเอ้าใส่มาเท่าไหร่คุณพี่ สาธุขออนุโมทนาบุญรักษาโอ้หนูน้อยๆยังไม่กลับบ้านนะลูก
เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปวิหารหลวงพ่อรวยนะคะ ด้านนู้นเลย
มาช่วยกับหลวงพ่อก่อนใช่ไหมลูกนะบ้านอยู่ไกลหรือเปล่าลูก นะ
นี่ค่ะ
คุณโยมขึ้นไปเลยจ้าคณะนี้ทำบุญด้วยกันคุณโยมสร้างบันไดหินอ่อนแวะมานะคุณโยมนะอนุกองบุญคุณโยมกองบุญหินอ่อนที่จะนำไปติดเนี่ยรอบวิหารคุณโยมเป็นแผ่นๆเริ่มต้น99
เดี๋ยวเราต้องเดินขึ้นไปก่อนค่ะ
บาทคุณโยมทางด้านโน้นนะคุณโยมนะจ้าทางด้านนี้แล้วแต่กำลังศรัทธาคุณโยมเอาน้ำไปรดต้นโพ นะต้นมหาโพธิ์คุณโยมนะไม้ค้ำโพทำบุญรดน้ำทำบุญโพเงินโพทองคุณโยมไม้ค้ำโพ
นี่ของพระสังฆจายเนาะแล้วก็วางชื่อไว้อนุโมทนาทำบุญอนุโมทนา
มีสติปัญญาสามารถมีความรู้มีความเฉลียวฉลาดในการอ่านเขียนนะลูกนะ100 บาทเข้ามาเลยลูกสาว มา นะการกดใจดีนะลูกนะนะสิงหาสังโฆนะสิงหานโมพุทธายนะปุกุสลปัญญาโอเข้ามาเลย
ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินลงนะคะ จากวิหารหลวงพ่อรวยค่ะ
สิงหาสังโฆนะสิงหานโม
เดินลงไปข้างล่างเพราะว่าด้านบนคนเยอะมาก
มีความรู้มีความเฉลียวฉลาดในการอ่านเขียนนะ โอ้โหสงสัยตัวเล็กนะ ดีแล้วลูกนะใครลูกมีสติปัญญาสามารถมีความรู้มีความเฉลียวฉลาดในการอ่านเขียนอยากให้รู้เอานี่ไปติดหรอก
อะไรนู้นนะจ๊ะนะจะได้อธิษฐานจิตอธิษฐานใจภาวนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็จะได้นะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะช่วยประสิทธิ์ประสาทช่วยประทานพรนะอำนวยอวยชัยให้ข้าพเจ้าสมความมุ่งมั่นสมความปรารถนา
มาแล้วพระอาจารย์ รูปพระอาจารย์
จาก
โอ้ยนี่ทองฝังลูกนิมิตมา
วัด ของเรา
เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ถ้ำนาคราชกันนะคะ อันนี้ก็คือสองข้างทางจะเป็นป่า เย็น อากาศเย็น เมื่อสักครู่ที่อยู่ข้างนอกคือยังร้อนอยู่เลยค่ะ พอเข้ามาด้านนี้นะ ก็จะมีเป็นเหมือนเป็นทานน้ำน้ำตกอย่างเงี้ยค่ะ อากาศเย็นมากเลยค่ะ เมื่อสักครู่ที่เราเดินไปนะคะ ก็คือเดินขึ้นไปรอลิฟต์เพื่อที่จะขึ้นไปด้านบนค่ะ แต่ว่า คนรอลิฟต์เยอะมากเดี๋ยวเราเดินขึ้นบันไดดีกว่า เพราะว่าเราถามมาแล้วว่ามีทางเดินขึ้น นอกเหนือจากรอลิฟต์นะคะ เพราะลิฟต์มีแค่ตัวเดียว แต่คนที่จะขึ้นคือเยอะมาก เราเดินไปขึ้นบันได เพื่อที่จะขึ้นไปดีกว่าค่ะ จะได้ไม่เสียเวลา
อีกหนึ่งผงทำบุญได้100ผมสุดจะผมดวงดี ดวงดีมากมากดวงดีมากมากเลยสาธุอยู่ที่ไหนเนี่ย อยู่ที่ไหน นะเสาให้ เสาให้นี่
เอาเสาให้ใช่ไหม
สาธุ สาธุเอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่ม
นะสาธุสาธุอันนี้2,500เอาเดี๋ยวซื้อละ2,500 นะศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่เลยจ้ะ ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่นี่เป็นลำดับขั้นตอนแรกนะคุณโยมเนาะ นะถ้าเธอเจริญศรัทธานะคุณโยม
รักษาพระธรรมรักษาพระนังรักษาจตุมาปิภาวิราชติอายุโดยสุขังพระเพียง ขอให้รวยรวยเฮงเฮงเฮงรวยรวยจะขอรวยยิ่งขึ้นไปนะ ขอให้ฐานะคุณโยมสูงส่งยิ่งขึ้นไปจ้ะขอรวยอย่างน้อยหนึ่ง
เราเดินขึ้นเจดีย์กันเลยนะคะ ด้านนี้เลยค่ะ
แน่นนะในถ้ำแน่นเลย ขึ้นไปมหาธาตุเจดีย์ก่อนเลยนะ ต้นสีมาโพเนี่ยเดินไปริมเดียว
เราขึ้นมาถึงที่เจดีย์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเดินดูบริเวณรอบๆเลยค่ะ
น้อยจะได้เจ้าของเจดีย์ไว้
ด้านในเจดีย์นะคะ
จะปิดทองพระหรือจะปิดทองไก่คุณโยม บ้านไหนเราเขียนแถวบ้านนำโยมนะ สาธ
พระประจำวันจันทร์นะคะพระพุทธรูปปางห้ามญาติค่ะ
ุ แวะเวียนกันมาได้จากคนโยมนะแต่ต่อไปก็จะได้เปลี่ยนสถานีเปลี่ยนคลื่น FM
พระประจำวันอังคารพระพุทธรูปปางไสญาติ
AM เป็น FM จ้ะ ได้มาชี้ทางออกบอกทางบุญกันเป็นโยมนะ
พระประจำวันพุธพระพุทธรูปปางอุ้มบาทค่ะพุธกลางวัน วันพุธกลางคืนนะคะพระพุทธรูปปางป่าเลไลค่ะ
ก็ลงรักเมตตามหานิยมนะคุณโยมนะตอนนี้ก็ว่างแล้วเข้าไปได้เลยจะนะ เข้าไปได้เลยนะ
วันพฤหัสบดีพระพุทธรูปปางสมาธิค่ะ
ว่างแล้วว่างแล้วเข้าไปได้เลยจ้ะนะ ว่างแล้วจ้ะว่างแล้ว
วันศุกร์พระพุทธรูปปางลำพึง
การเดินทางขึ้นมาใหม่ขอเรียนเชิญนะคุณโยมนะขอเรียนเชิญ
วันเสาร์พระพุทธรูปปางนาคปลก
นะทำไมก็ต้องจบไปทุกอธิษฐานให้ถึงแล้วเราก็จะรวยจะนะ
และวันอาทิตย์พระพุทธรูปปางถวายเนตรค่ะ
จะได้ รวยกัน ช้างด้านล่างนั่นแหละจ้ะลานช้างด้านล่างนะโยมเนาะ
พระศรีวลีค่ะ
แล้วเราก็ซื้อที่ดินบูชาเยอะเลย
ไม้ที่เคาะระฆังนี่
เราไปไหว้หลวงพ่อรวยในโบสถ์ในเจดีย์เรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็เอทุกแดงเลยถามเอาจารย์นะ เอาไปถามเอา
เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันแล้วค่ะ
นะ มอบ
ก็ไปฝากแฟนจะนาแทนดอกกุหลาบก็ยังได้นะคุณโยมนะ เอาเหรียญไปฝากแฟนแทนดอกกุหลาบจะนาดอกกุหลาบบานเดียวก็ทิ้งแล้วก็จะเหี่ยวแล้ว แล้วเอานี่เหรียญหลวงพ่อรวยเนี่ยจะได้ร่ำได้รวยกันที่หลวงพ่อรวย การเกิดสะดุ้งดังถึงนะคุณโยมนะบางทีเราไม่ได้หลับก็มาเผา อาแปรเมสิทธิกิจจังสิทธิสมังสิทธิลาโภนิรันตรังสิทธิเตโชนิโยนิจังสัพพะสิทธิโสติ
หลังจากที่ไปไหว้พระปิดทองเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเดินออกมาที่โซนของกิน ด้านนี้เลยค่ะ ของกินในงานเยอะมากเลย ละลานตามากจนตอนนี้เราไม่รู้ว่าเราจะกินอะไรอ่ะ อันนี้เจลลี่เข็มฉีดยา ปลาหมึกไข่ย่าง น่ากิน
ไข่ย่างหมายถึงว่าปลาหมึกด้วย
ลูกชิ้นแม่แอล5 บาท ไม้ละ5 บาทอยู่ด้านนี้ค่ะ คนเยอะอยู่นะ ตอนนี้กระหายน้ำมาก เดินเข้ามาด้านในนี่ก็คือเริ่มร้อนแล้วค่ะ เริ่มร้อนเพราะว่าคนเยอะแล้วก็เขาจะเป็นมุงเป็นเต็นท์ค่ะ เราเดินใต้เต็นท์ ตอนกลางวันนี่คือแดดร้อนไง มันก็จะอบ ตอนเย็นๆมันก็จะอบ ร้านนี้ขนมปังค่ะ ร้านนี้เป็นลูกชิ้นปั้นสดค่ะ เออ ได้ เดี๋ยวเราแวะทานข้าวก่อนนะคะ ตอนนี้ไม่ไหวแล้วหิวมาก นี่ไหม หลังจากไหว้พระเสร็จนะคะ เราก็แวะมาหาอะไรทานก่อน ตอนนี้เราได้เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกค่ะ เส้นหมี่หนึ่งนี่ค่ะ เส้นหมี่ขาว แล้วอีกอันหนึ่งก็จะเป็นบะหมี่อีกหนึ่งชาม วันนี้เราจัดการไปสัก2 ชามค่ะ หลังจากที่กินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เดินต่อภายในงานค่ะ เดินกันต่อเลยค่ะ เพื่อที่จะหาซื้อของ เนี่ยค่ะ อาจจะเป็นของใช้หรือว่าของขนมกลับไปกินที่ห้อง เนี่ยค่ะ ฝั่งนี้เขาก็จะเล่นเกมนะคะ เหมือนคล้ายๆบิงโกอะไรพวกเนี้ยค่ะ ก็จะมีจุดชิงช้าสวรรค์บัตร40 บาทนะคะ เราจะมีบ้านลม
พร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วลูกแรกหมายเลขแรกขอให้โชคดีค่ะ ลูกแรกกระโดดมาแล้วค่ะหมายเลข 26ค่ะ26ค่ะ26ค่ะ26จ้ะ
แล้วก็จะมีม้าหมุนค่ะ ฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นเล่นเกมพวกบิงโก พวกปาโป่งยิงเป้าอะไรพวกนี้ค่ะ
26 ต่อไปหมายเลขไปหมายเลขอายุตัวเองจ้ะ15ค่ะ หมายเลข เกมแนวไหนคะ แนวนอนแถวแรกค่ะ เบอร์9 15 14 25ถูกต้องนะ โยคนเดียวท่านเดียวแบบนี้ รับรางวัลใหญ่รางวัลเลือกได้ทั้งร้านจ้า
เอาไหมล่ะ น้องแวะซื้อสายไหมนะคะโรตีสายไหมอยุธยาค่ะ ชุดละ40 3ชุด100 บาทก็จัดไป3ชุดค่ะ ของกินเยอะมากเลยค่ะ ก็ละลานตามากตอนเนี้ยคือเรากินก๋วยเตี๋ยวอิ่มเรียบร้อยแล้ว เราก็ไม่แน่ใจว่า เราจะไหวอีกไหม แต่ก็เมื่อสักครู่ก็ได้สายไหมมาแล้ว3ชุด ถ้าหิวก็จัดสายไหมไปแล้วกันค่ะ บรรยากาศภายในงานก็ประมาณนี้เลยค่ะ มันก็จะประมาณเหมือนเป็นงานประจำปีหรือว่างานกาชาดของแต่ละจังหวัด เนี่ยค่ะ จัด งานใหญ่เหมือนกันค่ะ สับปะรดภูแล อันนี้เป็นข้าวหมกไก่ค่ะ น่าทานมาก หมูกรอบมาดามมดค่ะ ก็ตอนนี้คนเขาก็ไหว้พระกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะมาเดินตรงช่วงในงานของกินอะไรพวกนี้เยอะ เนี่ยค่ะ คนเยอะพอสมควร ก็พาเดินชมบรรยากาศภายในงานคร่าวๆแล้วนะคะ ก็ทำบุญไหว้พระปิดทองเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะกลับค่ะ ก็จะกำลังจะเดินกลับไปที่รถนะคะ นี่ บางคนก็เพิ่งมาค่ะ ตอนนี้ก็คือหลังจากที่ปิดทองไหว้พระอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็จะเดินไปที่โซนอาหาร แล้วก็โซนที่มีการแสดงค่ะ วันนี้จะเป็นศิลปินเนกนฤพลนะคะ แต่เราไม่ได้เข้าไปดูหรอกเพราะว่าเดี๋ยวเราจะกลับแล้วพรุ่งนี้เราก็ต้องเดินทางกลับโคราช ส่วนน้องชายก็ต้องกลับกรุงเทพ เนี่ยค่ะ ก็ถ้าครั้งหน้านะคะ มีที่ไหนน่าสนใจ เราจะไปเก็บบรรยากาศมาให้ชมนะคะ แต่วันนี้ก็คือ เรา ขอกลับบ้านแล้วค่ะ
เด้อ ด้านนี้เลยจ้ะ ถวายวัดกับวัดของเราวันนี้เป็นวันที่6เนาะ วันที่6
ทุกข์ ก็ต้องทน ซึ่งชา ถ้าทำดีก็